คันนี้ XLS แปดแปดเก้า ใช่ไหม ใช่นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งกัน คันนี้ XLS นะครับ ราคา แปดแปดเก้า นะ ไม่ได้ถึงล้านนะครับสำหรับคันนี้ แต่งมาจากตัว สี่ ประตูออโต้รุ่น XLS นะครับ ชุดแต่งด้านหน้าที่เราแปลงไปก็คือจะเป็นด้านหน้าของ Raptor นั่นเอง Raptor เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้าเดิมของโรงงานออกนะครับ แล้วใส่ตัวกระจังหน้าฟอนต์ภาษาอังกฤษแบบนี้เข้าไปแทนเลยนะครับ ก็คือ ฟอร์ด นั่นเองสำหรับแบบนี้ภาษาอังกฤษตัวนี้ก็ระบุสีได้นะครับ อยากได้เป็นสีล้วนหรือว่าสีดำนั่นเองก็คือระบุมาได้นะครับสำหรับตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษที่อยู่ด้านหน้า ชายด้านล่างที่บอกว่าเป็นชุดแต่ง Raptor คือตัวด้านหน้านะครับตัวนี้อ่าตัวนี้เปลี่ยนแทนตัวกันชนหน้าเดิมของโรงงานนะครับ เอาหน้าเดิมโรงงานออกเลย แล้วใส่กันชนหน้าตัวนี้เข้าไปนะครับ จริง ๆ ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นสีเงินนะสำหรับตัวชุดแต่ง Raptor นะครับ อันนี้เป็นงานทำสีนะครับ ลูกค้าอยากได้ด้านด้านหน้าเนี่ยที่เป็นคุมโทนที่เป็นสีดำหมดเลย ก็คือเราจะทำสีตัวที่เป็นชายล่างของตัว Raptor ที่เป็นสีออกเงินเงินเนี่ยให้เป็นสีดำล้วนเลย ด้านหน้าดูครับประมาณนี้เลยนะครับ มองแล้วเนี่ยแทบแยกแยะไม่ออกเลยว่า Raptor ไหมหรือว่า XLS ไหมเพราะว่าแต่งแล้วเนี่ยแทบแทบแยกแยะไม่ออกเลยด้วยซ้ำสำหรับตัวด้านหน้าที่ตกแต่งไปนะครับ กระจังด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกับไฟ สาม จุดด้วยนะ ด้านบนนี่ไฟ สาม จุดเนี่ยก็จะมีให้เลือก สอง สีนะครับ จะมีสีเหลืองและสีขาวนั่นเอง ก็ระบุมาได้อยากได้เป็นสีอะไรนะครับสำหรับตัวไฟที่อยู่ด้านหน้าของตัวรถ XLS เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้ที่มาพร้อมกับไฟหน้านะครับ ตัวนี้ที่เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟวิ่งกลางวันด้วยนะครับ Daytime Running Light นี่เลย ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี สว่างแล้วก็ชัดเจนด้วย เพิ่มความปลอดภัยนะ เวลาเราไปขับในที่ที่อาจจะหมอกเยอะ ควันเยอะ หรือว่าทัศนวิสัยในการขับขี่มองไม่เห็นหรือว่ามองไม่ค่อยชัดเจน ตัวไฟหน้าตัวที่เป็น แอล อี ดี Daytime Running Light ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความชัดเจน หรือว่าทำให้มันสังเกตได้ง่ายขึ้นสำหรับรถที่อยู่ด้านหน้าของเรานะครับ มองได้เลยว่ามีรถตามมาหรือเปล่านั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ชุดแต่ง Raptor เนี่ยก็จะมีชุดแต่งที่เป็นคิ้วล้อที่อยู่ด้านข้างของตัวรถด้วยนะ นี่คิ้วล้อนะครับของ Raptor ก็จะเป็นแบบนี้เลยประมาณ ห้า นิ้วนะ match มากับตัวกันชนด้านหน้าของ Raptor ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเป็นหมุดหลอกไหมหรือว่าเป็นแบบแบบเรียบหรืออะไรต่างๆ มันจะมีทรงเดียวเลยก็คือจะเป็นทรงของตัว Raptor นั่นเองนะครับ ชุดแต่ง Raptor เนี่ยจะประกอบไปด้วยหลักๆ เลยก็จะมีกระจังหน้า หนึ่ง ชิ้น กันชนด้านล่าง หนึ่ง ชิ้น และก็คิ้วล้อทั้ง สี่ ด้านนั่นเองนะครับ รวมกันมาเป็นชุดแต่ง Raptor ทั้งหมดเป็นงานชิ้นเดียวกัน เราไม่สามารถแยกออกมาได้ว่าเป็นชิ้นไหนเอาเอาเฉพาะชิ้นนี้ชิ้นนี้ก็มันจะมาเป็นเซตเดียวนะครับ ก็คือรวมกันมาเลยนะครับ คิ้วล้อใส่ไปแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแม็กกับยางแน่นอนนี่ครับแม็กกับยางเดิมๆนะครับของตัว XLS เนี่ยจะเป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะ ยางจะเป็นแบบ เอช ที หรือว่า Highway Terrain มานะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการวิ่งทางดำเป็นหลักนะครับ เน้นเสียงที่ค่อนข้างเงียบ แต่ตัวเนี้ย อ่าเราจะแต่งใหม่ก็คือเปลี่ยนเป็นตัว ยี่สิบ นิ้วเข้าไปแทนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวยางอีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่า MT หรือว่า mud terrain นั่นเองนะครับ ดอกใหญ่ๆเลย อันนี้สายลุยเลยนะครับ เพราะดอกมันจะใหญ่ขึ้นทำให้เวลาเราขับออฟโรดหรืออะไรต่างๆเนี้ยมันจะลุยหรือว่าตะกุยดินได้ดีกว่าตัวที่เป็นยางแบบ เอช ที นั่นเอง ข้ามผ่านอุปสรรคได้ง่ายสำหรับตัวยางแบบ mud terrain ก็คือสวยดอกใหญ่ แต่มันจะมีข้อจำกัดนิดนึงนะ ก็คือจะเป็นเรื่องเสียง ยางประเภทนี้เสียงจะค่อนข้างดังนิดนึงนะครับ อันนี้ถ้าเกิดลูกค้าแบบ ไม่อยากให้เสียงดังมากก็ลองพิจารณาดูเป็นยางแบบ เอ ที ได้นะครับ หรือว่าเป็นแบบ All Terrain All Terrain ก็คือจะเป็นลูกครึ่งระหว่างตัวอ่าตัวเนี้ย mud terrain กับตัว เอช ที ครับ ดอกจะเล็กลงกว่านี้ แต่จะมีเสียงที่เบากว่า แล้วก็ดอกจะใหญ่กว่าล้อเดิมจากโรงงานนั่นเองนะครับ แล้วก็แม็กอันนี้มีให้เลือกหลายลายนะ ตัวนี้เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ เป็นสีดำออกด้านๆนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้จริงๆ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แม็กลายอื่น เราก็มีแบบให้เลือกนะครับ ตัวนี้ออฟเซ็ตลบประมาณ ยี่สิบสี่ นะ ลบไม่ลึกนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าตัวเนี้ยเรามองดูดีๆครับรถมันจะดูสูงดูลอยขึ้น เพราะว่าตัวรถเนี่ยเรามีการยกให้ตัวรถเนี่ยสูงขึ้น สอง นิ้วด้วยนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องยกนะ เพราะว่าแม็กกับยางไซส์ประมาณนี้ถ้าเกิดเราไม่ยกเนี่ยเวลาเลี้ยวมันจะติดซุ้มนะครับ ติดซุ้มล้อ เพราะฉะนั้นเราต้องยกขึ้นให้มันสูงขึ้น ประมาณสัก สอง นิ้วก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับรถยกสูงต้องใส่อีกอย่างนึงก็คือปีกนกสีแดงๆด้านบนอ่าไม่ใช่ด้านบนด้านล่างเห็นไหมฮะตัวนี้สีแดงๆเนี่ยเราเรียกว่าปีกนก ปีกนกเนี่ยจะทำหน้าที่ในการปรับองศาหน้ายางนะครับ ป้องกันปัญหายางกินนอกกินใน หรือว่าเอียงไปทางทางด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองสำหรับตัวตัวปีกนกที่เปลี่ยนเพิ่มเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผ่านมาตรฐาน Euro Five แล้วนะ ถ้าสังเกตไงว่าเป็น Euro Five เรามองจากแก้มข้างระบุได้เลยนะ อย่างตัวนี้จะเป็นแก้มข้างของตัวใหม่ที่เป็นมาตรฐาน Euro Five ก็คือจะไม่มีตัวระบุว่าเป็น Ranger หรือว่าอะไรต่างๆ ระบุมาเหมือนตัวโมเดลก่อนหน้านี้ละก็คือตัวนี้เป็นมาตรฐาน Euro Five เลยนะครับผมไฟเลี้ยวก็อยู่ที่กระจกมองข้างอยู่แล้วเนาะสังเกตง่ายเบ้ารองมือจับกันรอยที่เป็นของแต่งอันนี้เราติดตั้งให้ทั้งสี่ด้านนะครับติดตั้งง่ายนะครับนี้ป้องกันรอยนิ้วมือด้วยนะครับเวลาเราเล็บยาวหรืออะไรต่างๆเวลาเราจับตัวสีรถอาจจะเป็นรอยได้ง่ายแต่เกิดตัวนี้ป้องกันในส่วนของร่องรอยที่จะเกิดขึ้นกับสีรถแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นรอยเยอะๆเราก็แค่แกะแล้วเปลี่ยนใหม่สีรถเราก็ยังใหม่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับด้านล่างเห็นไหมอันนี้เป็นของแต่งอีกอย่างหนึ่งของแต่งตัวนี้เราเรียกว่าสติกเกอร์ลายสาดโคลนอันนี้เป็นงานออกแบบได้นะสำหรับตัวหนังสือตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับอยากได้เป็นภาษาอังกฤษเป็นชื่อเราหรือว่าเป็นชื่อร้านหรืออะไรต่างๆ ก็คือระบุมาได้นะสำหรับด้านล่างที่เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนเนาะบันไดข้างทรงศูนย์ก็จะเป็นแบนๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายของตัวรถนะบนขอบกระบะก็คือตัวนี้นี่จริงๆเนี่ยตัวโมเดลเดิมๆของโรงงาน XLS เนี่ยจะไม่มีเลยบนขอบกระบะ แต่อันเนี้ยเราติดตั้งเพิ่มไปเราเรียกว่าบาร์เหล็กแบบแขนยาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander เด่นๆของบาร์เหล็กตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกอยู่ที่ตัวด้านบนด้วยนะครับ เวลาเราเบรกตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี ติดสว่างเลย ก็คือจะอยู่ในมุมที่สูงและสังเกตง่ายนั่นเอง คนที่เดินทางหรือว่าขับรถตามหลังก็สามารถสังเกตได้ว่าเอ้ยเราเบรกรถอยู่นะอะไรเงี้ยทำให้เขาเบรกได้อย่างทันท่วงทีป้องกันในเรื่องของอุบัติเหตุนั่นเองสำหรับตัวไฟเบรกดวงนี้แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะเพราะเหล็กค่อนข้างหนาเลยสำหรับตัวนี้บาร์เหล็ก Outlander นะครับแล้วก็เป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมยาวสุดขอบกระบะเลย แล้วก็ สติกเกอร์ลายสัตว์โคลนที่อยู่ด้านหลังอันนี้เพิ่มเติมเข้ามา ก็อยากได้เป็นภาษาอังกฤษตัวอื่นไหมหรือว่าอยากได้เป็นลวดลายแบบอื่นๆ อันนี้ระบุมาได้นะ เพราะว่าเราก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกเหมือนกัน หรือจะออกแบบมาก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นงานออกแบบก็อาจจะอยู่สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ก็คือสวยงามและใกล้เคียงของจริง ที่สุดเลยสำหรับเรื่องของการออกแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยของแต่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เนี่ยครับเป็นไฟท้ายปกติตัว XLS เนี่ยไฟท้ายเขาเนี่ยจะไม่ใช่ไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะจะเป็นไฟท้ายปกติก็คือเป็นพวกไฟท้ายแบบฮาโลเจน แต่อันนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เลยนะครับ ตัวนี้รมดำด้วยนะครับ แล้วก็ติดตั้งครอบไฟท้ายไปด้วยทำให้ตัวด้านท้ายของไฟก็ดูโดดเด่นดูลอยขึ้น แล้วก็นี่ของแต่งด้านท้ายที่เราเพิ่มไปด้วยก็คือครอบฝาท้ายกระบะนั่นเองครอบฝาท้ายกระบะเนี่ยเราเลือกระบุสีได้นะเราอยากได้ฟอนต์ภาษาอังกฤษเป็นสีอะไรต่างๆ ก็คือระบุได้ แต่ในเมื่อคันนี้กระจังด้านหน้าเป็นสีดำล้วน ภาษาอังกฤษที่อยู่ด้านหลังก็จะเป็นสีดำล้วนเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้เด่นๆเลยนะครับ ด้านล่างติดอะคริลิกคำว่า Ranger ให้เหมือนกันก็สีดำหมดเลย ลลูกค้าแต่งคันนี้จะเป็นคุมโทนสีดำหมดเลยสำหรับตัวนี้ แล้วก็กล้องนะครับ กล้องก็ตัวโมเดลของ XLS เนี่ยมีกล้องจากโรงงานมาอยู่แล้วเนี่ยครับซ่อนอยู่ใต้โลโก้นะเนี่ยสังเกตง่ายนะครับ ไฟเบรกก็จะอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ไฟเบรกที่อยู่บนบาร์ที่เป็นบาร์เหล็กก็เป็นของแต่งเพิ่มที่ติดตั้งไปก็อยู่ด้านบนด้วยก็นั่นหมายความว่าไฟเบรกเนี่ยสังเกตได้ถึงสองตำแหน่งเลยนะครับสำหรับตัวไฟเบรกด้านท้ายนะครับรถแต่งคันนี้รอบคันก็จะดูภายนอกอาจจะมีอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในอีกนิดนึงข้างในก็จะมีของแต่งอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ขยับเข้ามาข้างในนะที่กุ้งบอกว่าเป็นของแต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ เป็นเบาะหนังแล้วก็ด้ายที่มาเดินเนี่ยจะเป็นสีออกแดงๆนะครับจริงๆด้ายที่มาเดินเนี่ยเราเราระบุสีได้นะอยากได้เป็นสีอะไรก็คือระบุได้ อย่างคันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนังที่เป็นด้ายมาเดินเนี่ยเป็นสีแดงก็ประมาณนี้เลย ถ้าเกิดลูกค้าชอบเบาะดำด้ายแดงก็ดูคันนี้ได้เลย เดี๋ยวไปดูข้างในก็ได้ครับเบาะลักษณะของเบาะอ่ะเนี่ยเบาะดำด้ายแดง ได้เป็นสีขาวสีเทาสีอะไรต่างๆ ระบุมาได้เลย อันนี้ลูกค้าอยากเปลี่ยนจากตัวโมเดลเดิมก็คือโมเดลจากโรงงานเนี่ยเบาะเขาไม่ใช่เป็นเบาะหนังจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่กันความร้อนอ่าลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนังเราก็จัดให้สวยๆแบบคันนี้เลยสำหรับภายในก็จะอยู่ประมาณนี้เลย การตกแต่งรถคันนี้ก็จะอยู่แบบที่กุ้งพาดูนี่แหละรอบคันเลยแต่ถ้าเกิดลูกค้าสนใจแบบอยากได้ตรงนู้นเพิ่มอีกนิด ตรงนั้นเพิ่มอีกหน่อย หรือว่าอยากลดตรงไหนก็สามารถระบุมาได้นะครับสำหรับแนวทางการแต่งดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ มีคำถามสามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับ